ยอดนะคะอะไรทะลุเป้า
เมื่อกี้พี่แอนนะคะ ลุยมาก
เราพูดซะเต็มที่เลยสวัสดีค่ะแนะนำนู่นนี่นั่นเขาพูดไม่ใช่คนไทยค่ะ
เลยไม่รู้เลยเรามาทำอะไร
เป็นคนเหมือนจะเป็นคนเอ่อค่ะเหมือนจะเป็นคนเกาหลี
จีนเกาหลีค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอเชีย
ค่ะ แต่แจนก็เชื่อนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้นี่มีหลาย ๆ ท่านเลยที่เป็นคนไทย
ค่ะ
หรือชาวต่างชาติเนี่ยมาช่วยทำบุญเลย
น่ารักมากๆค่ะ
อืม
แล้วไม่ใช่ย่อยค่ะบุญนี้นะคะ
เห็นเราชื่นใจ
เราก็สาธุด้วยค่ะ
อืมค่ะถือว่าเราทำบุญร่วมกันนะคะเพื่อพ่อหลวงของเราเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนนะคะ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงพ่อหลวงของเราอ่ะเริ่มจากน้องแอนก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะที่เจอกันก็คือเราไม่มีสิทธิหรือหน้าที่อะไรที่จะไปมอบ เอ่อสิ่งใหญ่ๆให้กับพ่อหลวงแต่แค่สองมือเราหรือแค่เราเห็นอย่างกิจกรรมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแค่เราร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็นึกถึงท่านก็แค่นั้นแอนว่า จิตใจมันก็เหมือนส่งไปให้ท่านแล้วอะค่ะก็ฝากฝากทำบุญไปให้ท่านก็คงคงคงเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยให้ท่านมีความสุขอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอ่ะ น้องนิวตี้
ไม่ว่าหนูจะโต หรือว่าตอนนี้หนูจะอยู่ในหนูจะเป็นเอ่อเป็นดวงดาว หรือว่าหนูจะเป็นเด็กธรรมดานะคะ หนูจะบอกว่าสิ่งเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือจิตใจหนูที่มีให้แก่พ่อหลวง พ่อเป็นพ่อที่หนูรักมากที่สุดตอนนี้ แล้วก็หนูก็จะ รักประเทศไทยเหมือนที่พ่อรักประเทศไทยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ่ะ น้องอ๊อฟค่ะ
ครับก็หลังจากที่เห็นนะครับก็ชื่นใจครับเพราะว่ามีคนมาทำบุญเยอะมากครับก็คือของขวัญที่ดีที่สุดนะครับที่จะถวายในหลวงก็คือการที่คนไทยรักกันครับแล้วก็สามัคคีกันอันนี้นะครับผมว่าดีที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจาก เอ เอฟ หก อีกครั้งค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะแจนถือโอกาสขอมอบของที่ระลึกให้เลยละกันนะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินนะคะที่จัดทำขึ้นพิเศษด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมนะคะทำบุญกับเรานะคะรวมห้าวันรวมไปถึงพวงกุญแจก็ยังเรียนเชิญได้เลยนะคะซึ่งบูธจะอยู่ทางด้านขวามือของดิฉันนั่นเองมีให้เลือกสามสีด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีขาวและสีเหลืองนะคะซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะแต่สำหรับตอนนี้ค่ะ แฟนๆนะคะของน้องๆยังสามารถ ถ่ายรูปกับศิลปินของเราได้นะคะแต่ดิฉันหมดหน้าที่แล้วค่ะบนเวทีแห่งนี้เดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรอบหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สามสาม